ว้าพี่น้อง เบิ่งสะออนเด้
สอนบ่
สะออนคักเว้ย
คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะเพราะว่าสาวผู้ไทยมากำลังมาเลาะเบิ่งมาเห็นไข่เพิ่น
เอาโว้ยใหญ่คัก
มา นี่เลย ว่า สุดยอดของความอลังการความใหญ่
เบิ่งใหญ่ครับ
มันกำปั้นสาวผู้ไทยเลย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เพราะว่ารอบใดรอบนั้นวางนี่นะ
โอ้พี่น้อง
ถ้าวางนี้เอาะแสดงว่าวางอื่นก็ต้องเอาะ
เห็นไข่ไปอยู่อย่าง
เป็นไข่เห็ดระโงกเหลืองบ่
อืม
ท่านไปคุณเห็นท่านได้เห็น
ท่านได้เห็นอยู่
ท่านได้หอดบ่
ยัง กำลังรอหาสาวผู้ไทยอื่นก่อน โอ้เบิ่ง
สามไอ้น้อง โอ้มีสูตร มื้อนี้สาวผู้ไทยเก็บเห็ดกะลำฟานไปกิน
โอ้มันมา ดอกใหญ่ครับ มารุ่นหมองเขาปกไว้เมื่อวานนี้ สองไข่ เป็นจังได โอ้ ใหญ่ไข่หนึ่ง
มาได้ไข่นี้ก็ไข่หนึ่งบ่ แม่นอยู่บ่
เอาไข่หนึ่งเอาไข่หนึ่ง เมื่อวานนี่น้อยซ้ำตัวนั้นแหละเมื่อวานนี้เนาะ
บ่
ปิดไป มันได้หมูอยู่
ไอ้หมูมันหลายอยู่ ไม่ไข่หนึ่งอยู่บ่
แม่โอ๊ย
คุณ
คนละไข่อยู่จ้ะ
ใจ เขาก็ยัง
นี่พี่น้อง
เราก็เห็นไอ้ไข่นะ
สามไข่บ่ซะ
เห็นไว้นะสองไข่แต่เขาไม่เห็นไข่น้องเลยนะ
บ่
นี่เป็นไข่นึงเห็นว่ามันก็จะห้องน้อย
โอ้ทงเพื่อนอีกก็มี
ดูดิ
เออ นี่ โอ้ยนี่ก็ได้เก่งมากๆกันเลยเนาะ
ดอกใหญ่แห้ง
ดอกใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย นี่ ในที่สุดก็ได้ดอกหนึ่ง ให้พึ่งเขา ตาบ ตาบดอกหนึ่ง
เห็ดปวก ตาบหรือเปล่า เห็ดตาบโปะ
งามเนาะ ให้เป็นทีละดอก เห็ดไข่ เห็ดเผิ้งขาว เห็ดเผิ้งขาว โอ้ ออกยากรอบนี้
เห็ดเผิ้งขาว โอ้ ขี้ร้ายก็ได้เอาเลย ไปแกงเสียเดียว
นี่ยัง แห้งเลยเนาะ
แม่น
มันเกลี้ยง อาจจะมีอีกอยู่ มื้ออื่นก็พอ
มื้ออื่นน่าจะมี
นี่ ผลงาน สิแกงพี่น้อง ล้างแกงแล้ว บัดนี้
มื้อแรกเลย
มาฮอดเฮือน
ที่ได้เห็ดอยู่ภูนี้เนาะ
เห็นไว้แล้ว ตั้งแต่มื้อนั้นละ เห็นไข่มันไว้ แต่มื้อวานมื้อก่อนนั่นแหละ เห็นไว้ไข่หนึ่ง เห็นไว้สองไข่ค่ะเนาะ ได้ขึ้นมาหลายหน่วยอยู่
อันนี้เห็ดไข่เราจะแกงใส่กันเลย ปกติก็ปิ้งก็แซ่บไปเลยเนาะ เบิ่งดอกนี่ ดอกเดียวนี่คุ้มค่าเลย
เบิ่ง นี่ครับ ปาดตามขนาดที่ต้องการ
มันจะเฮาปะมีหลุม
ปะตั้งฮ้อนเลยเนาะ สดฮ้อน
ไปสิเลยเหรอ ขาเพิ่น
นี่ ขาก็ใหญ่
ถุงเท้าก็แซ่บได๋
นี่ไข่มัน
น้อยปานใดก็จะเป็นป่องจนสุด
บ่ตันเด้ มันสิเป็นป่องอยู่นี่ ทรงสิเป็นป่องเนาะ
เป็นป่อง มีส่งเลยล่ะ เป็นป่อง น้อยปานใดก็เป็นซะนี่แหละ
เป็นรูอยู่ข้างในบ่ตัน ปูนเบิด นี่ แกงแล้วแล้วพี่น้อง แกงแบบเร่งด่วนเด้นี่
เร่งด่วน สาวภูไทจะไปทะลุธุระ <laughs> แบบด่วนๆ เบิ่ง เป็นตาแซ่บเนาะ
เห็ดระโงกใหญ่เฮาผ่าหลายดอก
หอมขนาดเลย
เห็ดเผิ้งขาวก็ได้ดอกหนึ่ง นี่นะพี่น้อง เห็ดไข่ก็ได้ดอก
นี่เห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดปวก
โอ้ เห็ดปวกพันธุ์อุดูดีๆ ว่ะ
แม่นแบบนี้นะ แซ่บๆ ได้
แกงกินเช้าๆ ครับพี่น้อง กลับมาเช้าแล้วก็กินเลยนี่ อันนี้ล่ะ งาม เห็ดก็งามแต่มันได้หน่อย
คลิปนี้นะ น้อย แต่ว่าต้องไปรอลุ้นมื้ออื่น มื้อฮือ ไปหน้า เพราะว่าสาวภูไทเห็นไข่ไว้หลาย แต่มื้ออื่นก็อาจจะได้อยู่ดอก ว่าเฮาปลูกไข่ไว้อยู่นี่นะ
แม่น
หลายไข่อยู่
หามันสิยังเนาะ ต้องไปลุ้นกัน
ถ้าเขาไม่เห็นก่อนนะ
เออ เขาเห็นก่อน
จ้ะ ไป บัดนี้เฮา
ไปครับ
กินข้าวเช้ากัน
ไปครับ
ไปเอ็ดธุระต่อ
ไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ